ขันลงครับ นับหนึ่งครับหนึ่งดอกที่ปลายติด สองดอกครับ สามจิกเควียกเฉยๆจิกเควียกนี่ครับสาม ชัดเจนครับสามดอกครับผม ขันลงครับ พี่ก็ดูดิเขาอยู่ลายมีอยู่ลายมีอยู่ สองครับ สามครับ สามดอกครับครับพี่ชายนะข้างนอกเหมือนเดิมครับข้างนอกเหมือนเดิม แบบนั้นได้อยู่แล้วครับแบบนั้นได้อยู่แล้วนะแบบนั้นได้อยู่แล้วครับ แบบนั้นได้ชัดเจนครับพี่
ออกมา เอา
ตัวที่3นะครับตัวนี้เลยนะครับนะตัวนี้นะครับเบอร์33ตัวที่มีปัญหาเมื่อสักครู่ พี่ดูนะแต่ตอนนี้คือร้องไม่เหมือนเดิมแล้วนะร้องไม่เหมือนเดิมโอเค ไปหัวราวครับนะไปซ้ายมือกล้องครับขันลงแบบนี้นับหนึ่งครับพี่ ถ้าร้องแบบนี้ยังไงก็ไม่มีปัญหาครับพี่ชายนะ เนี่ยครับควิกไขว้เหลียวแบบนี้ชัดเจนครับพี่ชาย สี่ดอกครับพี่ สี่ดอกครับพี่นกหวีดลงครับนกหวีดลงเห็นไหมพอพี่พอสี่พี่ก็จะเอาห้าอีกเห็นไหมพี่ ผมละเหนื่อยสองดอกครับ พอนกร้องชัดสี่จะเอาห้า สามดอกครับ สี่ดอกครับ สี่ดอกครับ